คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะครับเที่ยววัดเขาพระศรีสรรเพชรญารามเป็นวัดโบราณในมุมมองใหม่นี่เป็นคลิปแรก
ค่ะ
เอาเริ่มเลย นี่ครับเจ้าพ่อจักรนารายณ์นะครับดู EP เต็มได้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับโอ้ท่านศักดิ์สิทธิ์มากขอกราบก่อนเลยพี่เจมส์เชิญเลยครับ ขอได้ทุกอย่างครับคุณผู้ชม ไป และเดี๋ยวเราจะพาไปลุยถ้ำค้างคาว ที่อู่ทองนี่นะครับเขาบอกว่าเขามีตำนาน พระถ้ำเสือ จากการที่อะไรรู้ป่ะชาวบ้านอ่ะเขามาขุด ขี้ค้างคาว มาหาขี้ค้างคาวและสุดท้ายเจอ และใน EP แต่ไม่มีคือนี่เลยครับเรนนี่
ค่ะ
นี่คือ นี่หลวงพ่อองค์พระประธานตั้งแต่เริ่มต้น
อือฮึ
ดั้งเดิมเลยเหรอ
ดั้งเดิมเลยพี่ตั้งแต่เป็นหลังคาสังกะสีเลยอะ
โอ้แล้วเขาย้ายท่านมาที่นี่เหรอ
เรนนี่เป็นยังไงบ้างอะ
ท่านมีฤทธิ์แรงมากเลยอ่ะ
ใช่ หรออันนี้ไม่มีใครรู้
นี่ดวงตาท่านเหมือนแบบท่านมีชีวิตอะพี่ดูดิ
เฮ้ย จริงเฮ้ย
ดูดิดวงตาท่านมีดวงตามีชีวิตปะ
เฮ้ย จริง
เออพี่ดูสิ
เฮ้ย
เหมือนดวงตาคนเลยอะ
โทษนะเรนนี่เอาไฟขึ้นมาข้างบนหน่อยเอาไฟขึ้นบนข้างบน
เหมือน
นี่อย่างเงี้ย จริงจริง สุดยอด ลุงจิตท่านแรงเลยใช่ไหม
ดวงจิตท่านแรงมากเลยค่ะ
ยอด และตรงนี้ครับคือบริเวณ
ที่เกิดเหตุการณ์ ที่หินถล่มมาทับจนมีผู้ชายคนหนึ่ง เสียชีวิตติดอยู่ในหลืบข้างในนี้
ยังไม่ใช่ตรงนี้ข้างบน
เหรอ เอาเหรอแต่ด้านใต้ด้านนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้
ข้างบนค่ะ
มันพื้นเดียวกันป่ะ
คนละพื้นที่
คนละพื้นอันนี้มัน
ไม่ถึงใช่ไหม
ไปอีก step หนึ่งเลยพี่
ไม่แต่เขาติดข้างใต้ไม่ใช่เหรอครับ
เขาติดข้างใต้ค่ะ
ใช่แต่ผมคิดว่ามันทะลุกันได้นะพี่เจมส์
แต่อยู่ข้างในลึกตรงนั้น
อ๋อ
ต้องถามเลนอะ
อยู่ข้างในลึก
ข้างในแค่
เป็นแค่ซอกอย่างเดียว
นี่ครับค้างคาวครับ ค้างคาวเท่านี่โอ้โห โอ้
โอ้พี่ดูข้างๆตรงนั้นสิ
ไหน
นู่นตรงซอกนู่นน่ะ
ไหน
พี่บอยพี่นู่นฝั่งนู้น
ไหนไหนเลนชี้ดิ
ดูมองตาม
ไหน
นู่นน่ะเห็นป่ะน่ะ
นะ
นู่นเหรออ๋อ้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
โอ ย
โอ้
เราไม่ได้กี้เราไม่ได้มองหลืบนั้น
โอ้ใช่นี่ซองนี้ก็มีนี่
แต่ดูเขาอุดมสมบูรณ์อ้วนโฮอ้วนท้วนนะ
นี่ ไปพี่เจมส์ ตอนผมมาครั้งแรกนะครับที่ผมมาศึกษาหรือมาดู location เนี่ย ได้ feel มากค้างคาวบินทะลุมาเลยพี่เจมส์
อืม
พี่เจมส์
หูเยอะมาก
เออ เออเออ
โอ้ย
เออ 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 อุ้ย นี่เยอะมากค้างคาวเยอะมาก โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้
อื
โอ้ย
ม
ได้ลมอ่ะ ไป ซึ่งทางนี้เขาอนุญาตให้มานะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเรา
ไม่ใช่ช่องทางพิเศษใช่ไหม
ไม่ใช่
คือแต่คนเขาไม่นิยมเดินเฉยๆตอนนี้คือเป็นที่เขาเคยมีการ
นี่หลวงพ่อสัง คนเขาเจาะไปใช่พี่ข้างหลังนี่เป็นหลวงพ่อสังเขาทำเพื่อที่จะไม่ให้คนมุดเข้าไปพี่
หรอ เนี่ยปูยังใหม่ๆอยู่เลย
และคนแทรกเข้าไปเขาแทรกคือเขาคานนะพี่ไม่ใช่ว่าคืบใช่ว่าคืบอ่ะ
อืม
ไป
เพื่อที่จะไปขุดใช่ไหม
ใช่ คือพับ มาพี่เจมส์
แต่ในนี่เชิญครับ
มา ลองหัวเลยหัวเลย มาดึงมือมายื่นมือมาครับ
ได้อยู่พี่
มาพี่เจมมายื่นมือมา พี่ชมมาครับ
เอาละ
ยื่นมาลื่นมันลื่นมันลื่น
ไป
โผล่มาจะเป็นหลวงพ่อสังครับ ถอดรองเท้ากราบท่านได้เลย คุณผู้ชม ถ้าดูใน EP เต็ม มีคำตอบตรงนี้ ข้างในนี่คือโอ้โห หุยเพิ่งเห็น
ได้ครับ
พี่เจมส์
นี่ไงที่เรนบอกว่าทางเข้าเมืองลับแลอะพี่
นี่คือเมืองลับแล
โอ้มีถ้ำเข้าไปข้างในเนาะ
นี่ใช่
ใช่ ถ้าเมืองลับแลจริงๆพี่
ยอดอ่ะ เอากลับพระ บารมีท่านสูงเลยใช่ไหมเรนนี้
สูงมากค่ะ ไม่สบายเป็นอะไรแตะตรงไหนก็บอกท่านตรงนั้นนะคะ
อื
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นหลังก็แตะที่ช่วงเนี้ย
ม
แล้วบอกท่านว่า
อ๋อถ้าเกิดปวดท้องแล้วก็มาแตะช่วงท้องท่าน
ปวดท้องปวดแขนปวดขาถ้าปวดหลังก็แตะอย่างเงี้ยค่ะแล้วบอกว่าปวดหลัง
อ๋อปวดหลังขอให้หาย
เจ๋งเลยนะ นี่ขณะที่คุณผู้ชมเห็นเราเดินไปจันเลนก็ กราบพระอยู่นะเลิศอ่ะ พี่เจมส์ ต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดพาคุณผู้ชมไปดูมณฑปแบบว่า360องศาครับ ได้เห็นบรรยากาศรอบจริงๆข้างบนยอดเขาเลยอ่ะ นี่คือเขาพระนะครับ วัดเขาพระเขาเรียกกัน ไป ไปไปไป
เป็นการเที่ยวตอนกลางคืน
ไป ฮึบ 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 มา ฮึบ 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 สุดยอด สวย โอ้พระจันทร์ เจ๋งอ่ะ พี่เจมส์พาคุณผู้ชมเข้าไปดูข้างในหน่อย ใช้คำว่า EP ใน Facebook อันนี้นะครับ หรือว่า EP นี้เราเก็บตกก็ว่าได้ ข้างในเลยนี่ ท่านเป็นยังไงบ้างครับ
พี่รอเรนนี่เดินก่อน
เรนนี่เป็นไงบ้างครับข้างใน พี่เจมส์พาเข้าไปหน่อย เรนนี่จ๋า
ค่ะ
พูดได้อยู่เนาะ
หอบก่อน
ท่านเป็นไงบ้างจ๊ะ
ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ
โอ้ เรนนี่เห็นเป็นแบบไหนอะ ขออนุญาตครับ
มีพลังที่ล้อมรอบท่านอยู่ค่ะ
หรอ เป็นยังไงอะเป็นยังไงอะ
มีพลังแต่ละองค์อะค่ะ
หรอ นี่คือรอยพระพุทธบาทครับ เขาบอกเป็นหินสีเขียวนี่หินสีเขียวจริงๆด้วย
เอาครับใครชอบก็ติดตามใน EP เต็มครับ
โอ้ สามารถดูได้ EP เต็มทั้งหมดทั้งมวลของวัดเขาพระศรีสรรเพชรญาราม
ครับผม